มาคำนวณค่างวดง่ายๆ ด้วยตัวเองกันเถอะค่ะสำหรับลูกค้าที่อยากรู้แต่ไม่อยากถาม หรือถามไปละไม่ได้คำตอบสักที หรือถามไปก็กลัวเซลล์ขายของ วันนี้เรามาคิดงวดด้วยตัวเองกันดีกว่าค่ะ หลายคนถามว่าแบบ เอ๊ะ ADV สามห้าศูนย์ เนาะตัวใหม่เนี่ย ตารางยังไม่ออกเลย ดาวเท่าไหร่ งวดเท่าไหร่ อ่า วันเนี้ยเดี๋ยวเซลล์พี่นกพาคิดงวดค่ะ อันดับแรกเนาะเอ่อจริงๆวันนี้มีตารางขึ้นให้นะคะ แต่แต่ว่าเป็นตารางที่ทางร้านนะคะ อ้างอิงจากเรทดอกเบี้ยของรถพวกกลุ่ม สามร้อย ซีซี ขึ้นไปนะคะ เป็นดอกเบี้ยปกตินะคะ นั่นก็คืออยู่ที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตารางของ ADV สามห้าศูนย์ เนี่ยจริงๆยังไม่ออกนะคะ แต่ว่าเราจะใช้เรทดอกเบี้ยตัวนี้นะคะ เบื้องต้นโหลดแอปมาก่อน แอปที่ทางเซลล์พี่นกใช้นะคะ ก็คือแอปตัวนี้นะคะอ่าคิดเงินซื้อรถนะคะ หลายๆท่านสามารถโหลดลงมาที่โทรศัพท์มือถือของตัวเองได้เลยนะคะ ในแอปหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ มีให้เราใส่ราคาตั้ง ใส่เงินดาว หรือว่าใส่เงินดาวเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะ อ่ะ เราจะเริ่มจากราคาตัวรถก่อน ของทางร้านเซลล์พี่นกนะคะ ราคาตัวรถของ ADV สามห้าศูนย์ เราใช้ราคาเท่าเปิดตัว จะลองคิดตัว standard ให้ดูนะคะ ราคาตัว standard จะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ช่องแรกเราใส่ราคารถได้เลย ช่องที่สองนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราตั้งงบในการออกรถนะคะ อย่างเช่น ดาวอยู่ที่ สามหมื่น นะคะ ก็ใส่จำนวนเงิน สามหมื่น ได้เลย ตรงช่องที่เป็นดาวแบบเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้เราก็ข้ามไปเนาะ ช่องต่อมาใส่ดอกเบี้ยนะคะ ตรงนี้สังเกตว่าเขาบอกว่าเป็นดอกเบี้ยต่อปีนะคะ นี่ตรงนี้เขาระบุว่าเป็นดอกเบี้ยต่อปี ดังนั้นเวลาที่เรานะคะกรอกตรงนี้ก็เป็นต่อปี เมื่อกี้ที่เซลล์พี่นกบอกว่า หกจุดห้า ต่อปีนะคะ ส่วนตัวล่างสุดก็คือจำนวนปีที่เราจะผ่อนนั่นเองนะคะ โดยปกติทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ ปี หรือถ้าตัว ADV สามห้าศูนย์ นะคะ จะได้ยาวถึง ห้า ปี เซลล์พี่นกใส่ ห้า ปีแล้วกันนะคะ เสร็จแล้วกดคำนวณเลยค่ะ นี่ ก็เท่ากับว่าราคาตั้งตัวรถนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ดาว สามหมื่น ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ สิบหกจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ อัตราดอกเบี้ย หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อ่า ผ่อนเป็นระยะเวลา ห้า ปีนะคะ หรือ หกสิบ งวด มาดูรายละเอียดนะคะที่ได้มากันเนาะ รายละเอียดที่ได้มานะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตชี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ายอดเช่าซื้อนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ อันนี้คือยอดเช่าซื้อ ดอกเบี้ยนะคะ ต่อปีจะอยู่ที่ เก ก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะคะ และก็ดอกเบี้ยนะคะ ตลอดสัญญาตลอด ห้า ปีนะคะ จะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบเจ็ด บาทตรงนี้นะคะ เมื่ออคิดเป็นค่างวดต่อเดือนนะคะ นี่ที่เราอยากได้นะคะ ค่างวดต่อเดือนก็จะอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบสี่ บาทนะคะ ก็น่าจะปัดขึ้นเป็น สามพันสามร้อยห้าสิบห้า บาทนั่นเองนะคะ รวมเงินที่ต้องชำระทั้งหมดนะคะ ก็อยู่ที่ตรงนี้เลยนะคะ อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด บาทนั่นเองค่ะ นี่วิธีคิดงวดง่ายๆนะคะ ส่วนท่านไหนอยากดาวมากกว่านี้ อยากดาวน้อยกว่านี้ ก็หยอดตรงช่องนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดคำนวณเนาะ ก็จะได้ค่างวดที่เราสงสัยกันเลยค่ะ จะได้คำนวณถูกว่า เอ๊ะ จะต้องใช้เงินออกรถเท่าไหร่ถึงจะอยู่ในงวดที่เราสามารถที่จะ ชำระได้โดยที่แบบไม่รู้สึกติดขัดหรือว่าชำระแบบสบายตัวได้นั่นเองค่ะ ถึงจะคิดงวดกันเป็นแล้วนะคะ แต่ทางเราก็ยังอยากคิดงวดไว้ให้นะ ประกอบการตัดสินใจนะคะ อย่างตัวเนี้ย ADV สามห้าศูนย์ ตัว Standard ก็ rate ตามตารางเลยค่ะ ตารางตัวท็อปในรุ่น Roadsync ก็มีให้เช่นกันนะคะ นี่เลือกได้เลยว่าจะดาวเท่าไหร่คิดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตารางของตัว Standard แล้วก็ตัว Roadsync นะคะ จะระบุเฉพาะเงินดาวน์ จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เป็นในส่วนของประกันภัยรถหายนะคะ ถ้า สอง ปีจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย แล้วก็จะมีค่าทะเบียนพรบนะคะ อีก หนึ่งพันแปดร้อย บาทที่เพิ่มมาจากเงินดาวน์นะคะ ส่วนตารางสุดท้ายนี้นะคะ เป็นตารางของตัว ADV สามห้าศูนย์ ที่เป็น Special Edition ทั้งสองตัวนะคะ ทั้งตัวที่เป็น ตัว Roadsync และก็ตัวที่เป็นตัว Urban นะคะ สองตัวนี้จะแตกต่างเพราะว่าเราทำออกมาเป็นรับรถ นั่นคือรวมทั้งในส่วนของเงินดาวน์ และก็ประกันภัยรถหาย และทะเบียนพรบเรียบร้อยแล้วค่ะ